ทุกคนม้อนี่มาพบกับสองลิศาแนวเนาะทุกคนม้อนี่เขาได้มาอยู่ที่เขตบ้านสีบุญเพืองเนาะตอนนี้เฮาชิ้พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ประตูไซเนาะประตูไซแล้วก็ไปต่อใส่ท่าหลวงเนาะว่าช่วงนี้สิมีบรรยากาศอะไรเนาะในช่วงที่เปิดประเทศเนาะทุกคนไปติดตามชวมบึงากานเลยเนาะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่เดินบึงท่าหลวงทุกคนไปติดตามชวมบึงบรรยากาศกันเลยเนาะ ยังทั้งหน้าเขาี่กระเชอแล้วประตูใสเนาะเมื่อนี้เป็นบรรยากาศวันคีดทุกคนเบิง่งรถกระเชเบาบางตาเนาะอันนี้จะเป็นส่วนสาธารณะประตูใสนั่นเองเดี๋ยวเขาิี่เข้าไปด้อทุกคนเพราะว่ามือคลิปผ่านมาเฮาเคยลงให้เฮาให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะบรรยากาศในยามข้าคืนเขาก็บภาพผ่านๆไปเนาะ ซึ่งเขาจะไปพระธาตุหลวงเนาะไปพระธาตุหลวงแล้วก็จะต่อใส่เขตเศรษฐกิจบึงพระธาตุหลวงเนาะเดี๋ยวติดตามชมมั่งนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่ทส่วนบนใสย เรที่ไปเดินพระหลวงเใส่แมสก์กันอน แล้วจึงไปต่อใส่อ่าใส่กินกินคุณท่านหลวงเพราะว่าเห็นคนมาหลายไปต่ออยู่ที่เดินท่านหลวงแล้วนานไปท่านก่อนทุกคนนี่เห็นคนมาหลายอยู่ นุนถ้าถามสิงหาคือว่าผลดีขาดเนาะเพราะว่ามื่อนี้เป็นวันวันจิตนะทุกคนอันนี้จะเป็นกระทรวงการต่างประเทศเนาะเมื่อนี้เพิ่นพักเรียกพักการเนาะเพราะว่าเป็นวันพักวันจิตเป็นวันพักข้าราชการเนาะเลือกอะ เมื่อที่พรเจ้าเข้าการเนี่ยโอ้ล่นลายทุกคนตัวนี้จะเป็นตึกโคลาวเทาวเวอร์นะหรือว่าฮอนดเนาะเป็นประเทศไม่หยังว่าลดไม่หยังประมาณนี้นะทุกคนเพื่นนำเข้าจากประเทศเกาหลี หลังจากนั้นเราก็จะไปที่เขตเศรษฐกิจเวท่านหลวงนะอันนี้เป็นการทจ้อยที่ไปแดงถนนพามสิ่หานะตอนนี้เรายังรอไปเดง รถสวัสดีนะครับเที่ลนามแดงนะเอาต์เลี้ยวขวาทุกคนเข้าไปดึงท่ารวมนะพอไปก็จะไปจืดหัวสภาแห่งชาติรตอนนี้ฝนยังบูมมาหลายทุกคนท่าแบบแรงๆแล้วนึ่อนนงในคนมาเล่นมาอบลังเายหลาย <S <S เดี๋ยวฮอนสิพาทุกคนเลี้ยวขวาอนนะดูเลี้ยวซ้ายก่อน จะไายขึ้นไปจะถึงแล้วก็เล่นล่วงลงไปเบื้องลุ่มเดี๋ยวก่อนอีจะเป็นซึ่งอสถาันรกาศภาพสดๆเนายังคนยัง้มาหลทุกคนจังน่อยมาหลนี่เราพาทุกคนรอบเดินขาล่วงนาี่รจารอบเาบรจาค หอมทีีมามันนานทอดนะเอาโซ่หอมทอดมันโบมีเสียงแล้วนะทุกคนมันขำเหมือนเมื่อตอนยวไปเบื้องบง,บงเวียน450ปีอยู่ทางหน้าเอานะ ลงไปรุ่มม pues like ่นก so nah <g> ็จะไปเข้า <được> ส <một> ู่ถนนแก่้สวนผมไปหาเดี๋ยวเาไปเบื้องนนั่นตัวก่อนดิคนอย่างบ่มาหลายเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเด้อทุกคนอยู่ที่ตื่นพระธาตุหลวงเบียงจันเนาะบางเทือกเอฟซีอยู่ทาง ต่างประเทศเนาะคนอยากเห็นอยากสัมผัสเพื่อนบได้มาบ้านเพื่อนอยากเห็นอย่างนัก็สามารถถ้าเห็นแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้วทุกคนรับชสมช่องของเขาแล้วมีความรู้สึกอะไรสามารถจะมีที่โมมาได้เนาะหรือว่า f อฟทั้งฝั่งไทยเนาะคนลาวที่อยู่ต่างประเทศมดทุกคนเนาะ คนลาวที่เขาอาศัยอยู่ภายในประเทศเพื่อนก็ขอสู้เบื่อทุกคนเพราะว่าเพคน,นมาเรื่อยๆนะอาศัยแบบว่าผู้ที่เพื่อนจากบ้านเกิดเมืองนอนไปห้ามงานไปศึกษาไปไม่ยังต่างๆอยู่ทั้งต่างประเทศเนาะเพื่อเพื่อนยังพันได้มาลาวเพื่อเพื่อนก็คิดทอดบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อนก็นกนสมาสมารถเบิ่งคลิปของเราได้เนาะก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายการคิดทอดบ้านเราอีกเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆทุกคน าประมาณแรงๆแล้วนึงคนจะมาหลายแต่ว,ว่าตอนนี้มันยังเด็ดพออยู่พระเจ้ายังม่ทันมาเถื่อนะถ้าแรงๆแล้วโอ้มีคนมาหลามาเล่นมาออกกำลังกายอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีแล้วเนาะย้อนเข้าไปเนาะเข้าไปในพระรวนาวงอันนี้เพน่จะเอา,ารถสกัดการอักขัยมาจอดประจำการอยู่นี่เนาะหนึ่งหนึ่งก็คือตำรวจส,ะสะกัดการและต้านอักขัยนะ ดูไซต์ท่อไปเมื่อคืนนี้ว่คนหลายมีนักท่องเที่ยวมี เแล้งขอธรรมะสภาตอนกนดแล้วเริ่มเอาเครื่องเขาอย่างมาขาย ที่นี้เบิ่งมันก็นั่นเหตุผนมันก็ไปเกินไป